สวัสดีครับของเล่นแอตโต้นะครับผมตอนนี้ก็ เป็น scuff plate มีไฟนะฮะสำหรับลูกค้าที่ไม่อยากจะ เดินสายไฟนะฮะตัวนี้เป็นระบบ auto นะฮะผมสามารถปรับสีปรับ step ได้หลายอย่างนะครับมากมายไฟนิ่งไฟวิ่งไฟเลี้ยวโอ้สารพัดเยอะเลยนะครับผม วิธีการทำงานนะฮะ แค่ปิดเหมือนเราปิดประตูปุ๊บเนี่ยมันจะดับนะฮะ นะครับผมพอเปิดประตูปุ๊บเนี่ยฮะมันจะติด เป็น step วิ่งนี้ครับสวยงาม นะครับผม สนใจก็ ทักเข้ามาได้เลยนะครับผมราคาเบาๆครับแค่ 1,600 บาทนะครับผมติดเองได้เลยครับ แบตหมดชาร์จแบตได้ครับมีสายให้เรียบร้อยนะครับผมสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับสมมติมีสีม่วงนะครับ เปลี่ยนสีตึ๊กสีฟ้ามีปุ่มเปลี่ยนสีให้นะครับผม นะ มีหลายเฉดสีหลาย step นะครับผม โอเคครับผมงั้นก็ติดตามมาต่อนะครับของเล่นใหม่ๆเพียบนะครับผมขอบคุณครับ